ในส่วนของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบเนี่ยค่ะถ้าจะเริ่มต้นก็คืออาจจะไม่มีอาการอะไรเลยนะคะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยผู้ป่วยเริ่มมีอาการ เจ็บหน้าอกนะคะเจ็บหน้าอกแบบชนิดที่รุนแรงหรือว่าอาจจะเริ่มเจ็บ ตรงกลางหน้าอกนะคะแล้วก็ลักษณะของอาการเจ็บแบบที่มียิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าร้าวไปที่ไหล่ข้างซ้ายหรือว่าขึ้นบริเวณกรามข้างซ้ายด้วยเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นการบ่งชี้ว่าเป็นเรื่องของหลอดเลือดหัวใจตีบได้นะคะอันนี้ก็ควรจะต้องรีบพามาโรงพยาบาลมาตรวจอย่างน้อยก็ต้องมาเช็คว่ามีโรคของหลอดเลือดหัวใจหรือไม่นะคะหรือถ้าเกิดว่าเป็นอาการ อื่นๆเช่นเหนื่อยง่ายกว่าปกติออกแรงแล้วแบบรู้สึกว่าได้น้อยลงนะคะหรือมีอาการ มีเหงื่อแตกใจสั่นขณะที่แน่นหน้าอกร่วมด้วยอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันนะคะรวมถึงถ้าหากว่ามีเป็นลมหน้ามืดหมดสติพวกนี้ก็ถือว่าเป็นอาการที่เร่งด่วนนะคะต้องรีบแบบมาเช็คร่างกายทันทีนะคะ โดยส่วน อาการที่ดูรุนแรงที่สุดนะคะที่คนไข้แบบ ถ้าเป็นแล้วต้องรีบพามาเลยก็คือว่าถ้าคนไข้เริ่มจะ มีอาการแน่นแล้วมีมือเท้าเย็นหรือว่าเริ่มแบบอาการเริ่มซึมลงหรือว่าแบบเรื่องของความรู้สติน้อยลงหรือว่า เริ่มมีเรื่องของแบบวูบแล้วก็สื่อสารกับเราไม่ได้อันนี้ก็คือต้องเร่งด่วนที่สุดนะคะต้องรีบพาไปที่โรงพยาบาลที่ใกล้ใกล้ที่สุดที่สามารถที่จะตรวจเรื่องของทางหัวใจได้นะคะ